กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง ล่าสุดพี่น้องทางเพจของทางคุณเลดี้พรทิพย์ณสวีเดนแฟนเพจ3เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกะได้โพสต์ไว้ล่าสุดหมาดๆพี่น้อง พูดถึงในส่วนของตามกฎหมายก็คือเป็นการเซ็นรับรองเป็นพ่อบุญธรรม เกิดหยังขึ้นอีกแล้วบาดนี้พี่น้องทาง FC ทางชาวเน็ตถึงขนาดงงกันไปตามๆกันพี่น้อง ว่าในส่วนของเรื่องดังกล่าวนี่มันแม่นความจริงอยู่บ่ว่าซั่นว่าพี่น้อง หลังจากที่ทางเพจได้โพสต์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็โพสต์ว่า การจะข่มขู่พ่อของลูกว่าจะให้คนอื่นเซ็นรับรองเป็นพ่อบุญธรรม มันไม่ได้ทำกันได้ง่ายๆนะหนูว่าซั่นว่า ถึงแม้พ่อเขาจะฟ้องแม่มันก็ตามว่าซั่นว่าพี่น้อง ตามกฎหมายพ่อเขาก็มีสิทธิ์ในตัวบุตร 50% เหมือนมึงว่าซั่นว่า แล้วก็มีสติกเกอร์เนาะพี่น้องเนาะ แล้วในส่วนของทางคอมเมนต์เขามาพูดถึงเรื่องดังกล่าวแทบสนั่นเลยพี่น้อง เพราะว่าเป็นในส่วนของที่ทางคอมเมนต์เว้าถึงว่า เอาอีกแล้วเป็นห่วงทางผู้ใหญ่บ้านอีกแล้วว่าซั่นว่า ว่าในส่วนของก็คือทางชาวเน็ตเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้หมายความรวมถึงผู้ใดเลยนอกจากในส่วนของทางคุณแพรวพราวแล้วก็ทางบอสบิ๊กนั่นเองพี่น้อง ในส่วนของคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะแต่ละคนแต่ละท่านเนาะว่าเอาคนใกล้โตจะบอกบ่ได้เลยจริงๆบ่ว่าซั่นว่า เขาน่าจะเอือมระอากับนางแล้วว่าซั่นว่า สุดท้ายลูกก็คือเครื่องมือทำมาหากินของนางติว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็ว่า มันเอาส่วนไหนคิดนี่เนาะตัวผู้มารับรองบุตร พ่อเขายังมีตัวตน และยังสามารถเลี้ยงดูลูกได้ คุณเบี้ยวเลี้ยงผู้ชายพอค่ะว่าซั่นว่าพี่น้องป๊าดทาง FC คอมเมนต์กันเดือดสนั่นเลยพี่น้องบ่ว่าสิเป็นในส่วนของบางคอมเมนต์ก็บอกว่าข่าวมาแต่ไสอีก จริงเหรอเนี่ยว่าซั่นว่า ไปคักแล้วว่าซั่นว่า ไม่ตามเกมทำอะไรเขาไม่ได้ เริ่มเอาลูกมาอยู่ในเกมอีกแล้วว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ถึงขนาดบอกว่าทำแบบนั้นก็ฟ้องขอเป็นผู้ดูแลลูกข้างเดียวเลยว่าซั่นว่า ถ้าจริงแบบนั้นศาลท่านจะดูว่าใครมีสถานะสมบูรณ์กว่า และสิ่งแวดล้อมที่น้องๆควรจะอยู่ระหว่างพ่อกับแม่มาเปรียบเทียบกันว่าซั่นว่า แล้วก็ให้ศาลพิสูจน์ให้ศาลท่านเห็นว่าใครจะดูแลน้องได้ดีกว่ากันว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็สิหนักไปกว่าเดิมเลยนะ ถ้าคนอื่นบ่มีสิทธิ์ทุกอย่างยกเว้นพ่อกับแม่เท่านั้นว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้อง ความคิดเห็นของทาง FC เขามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องดังกล่าวเนาะ ในส่วนของ FC บอสบิ๊กก็เดือดไปตามๆกันพี่น้องบอกว่า พ่อเขามีศักยภาพในการเลี้ยงดู คนที่สิมามีสิทธิ์รับรองบุตรบุญธรรม จะมีศักยภาพในการเลี้ยงดูท่อพ่อเขาบ่ว่าซั่นว่า เพิ่นบอกว่าในส่วนของคอมเมนต์ของทาง FC นะพี่น้องบอกว่า พ่อดีขนาดนี้เป็นหยังต้องไปหาคนมาแทนว่าซั่นว่าพี่น้อง ถ้าเป็นเรื่องจริง ถือว่านางไปกันใหญ่แล้วนะ ว่าซั่นว่า การที่สิให้เซ็นให้ไผเป็นพ่อหรือว่าเป็นแม่บุญธรรม จะต้องได้รับความยินยอมจากพ่อและก็แม่ผู้ให้กำเนิดทั้งคู่ ว่าซั่นว่า ถ้ายินยอมแค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ถือว่าเอกสารยินยอมเป็นโมฆะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง วงเล็บในกรณีที่น้องยังไม่บรรลุนิติภาวะ ว่าซั่นว่า อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นที่ทาง FC เนาะพี่น้อง ทางชาวเน็ตได้มาคอมเมนต์ถึงเรื่องดังกล่าวเนาะ บางท่านก็บอกว่าให้มันฟ้องโลด ว่าซั่นว่า ให้ทนายใช้เงินมันหลายๆ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ให้นางเลี้ยงลูกเองเลยจ้า บ่ต้องส่งเสียดอก แม่มันเงินหลายอยู่ ว่าซั่นว่า ใหญ่มาลูกก็สิมาหาพ่อเองดอก ว่าซั่นว่า แต่ก็ยังมีบางคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ ที่พูดถึงเรื่องว่าในส่วนของที่บอสบิ๊กเนี่ย ได้ก้าวขาออกมาจากครอบครัวแล้ว สิเอาอิหยังมากมาย ว่าซั่นว่า เขาสิหาพ่อมาแทนก็เป็นเรื่องของเขา ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ถึงกับฮือฮาสนั่นกันเลยทีเดียวพี่น้อง เดือดกันไปตามๆกัน หลังจากที่ทางเพจของทางเลดี้พรทิพย์เพิ่นได้โพสต์ไว้แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ทำเอาทาง FC หลายคนหลายท่านเนาะพี่น้อง พูดถึงเรื่องดังกล่าว แล้วกะว่าถ้าเป็นเรื่องจริง ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่า จักแม่นอีหลีบ่แม่น ถ้าเบิ่งตอนต่อไป ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง จะจริงเท็จแค่ไหน รอติดตามกันเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตเพิ่มเติมจั่งใด เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาอัปเดตสู่พี่น้องฟังใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า